สวัสดีครับผม พบกันเช่นเคยนะครับกับผมช่างบิ๊กบุรีรัมย์ทางแฟนเพจ Facebook ช่างบิ๊กบุรีรัมย์แล้วก็ทางช่อง YouTube ช่างบิ๊กบุรีรัมย์นะครับผมก็ไม่ได้ทำคลิปลงตั้งแต่ไปทริปฮาวายนะครับ ประมาณ ห้าหก วันแล้ว คิดถึงทุกคนมากๆครับผม คิดถึงกันบ้างหรือเปล่านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาตอบคำถามเพื่อนๆเกี่ยวกับเรื่องการขยายรูบ่านะครับ ไอ้คำว่าขยายรูบ่าคืออะไรยังไงแบบไหนนะครับคำว่าขยายรูบ่าเนี่ยอันนี้คือฝาเดิมเวฟร้อยสิบไอเลยนะครับผมฝาเดิมๆของเวฟร้อยสิบไอหรือไม่ว่าจะเป็นฝาเดิมๆของรุ่นอะไรก็ตามนะครับ รูบ่า standard เขายังทำมาแบบไม่เต็ม limit เพราะว่าเขาทำรถเดิมๆใช่ไหมล่ะเขาไม่ได้ออกแบบมาเป็นรถซิ่งอย่างเงี้ยคือรูบ่า standard เนี่ยเขาทำมาให้มัน match นะครับ match ทั้งในเรื่องของพลังงานเรื่องของการประหยัดพลังงานด้วย แต่เมื่อเราทำการ modify เช่นจากลูกห้าสิบมิลนะ จะทำเป็นห้าสิบสามหรือจากลูกห้าสิบมิลเดิมๆแต่จะทำเป็นห้าสิบมิลหัวนูนกำลังอัดมากขึ้นใส่ cam ที่สามารถระบายได้อย่างเงี้ยหลักๆก็หลักๆก็เลยคือว่าเป็นเรื่องของการเข้าได้มากกว่าเดิม แล้วก็ออกได้เยอะกว่าเดิมนะครับผมคือเข้าได้เยอะระบายได้ดีนั่นเองอ่าทีนี้เราจะขยายรูบ่าฝาเดิมทุกรุ่นเนี่ยเราดูยังไง เอา trick ง่ายๆเลยนะครับผมสำหรับผมเนี่ยผมดูจากนี่ครับผมวาล์วเดิมกี่มิลนะครับผมวาล์วเดิมกี่มิลอ่ามาดูกันเลยนี่ยี่สิบห้าจุดสี่นะครับผมยี่สิบห้าจุดสี่วาล์วเดิมยี่สิบห้าจุดสี่ธรรมดานะครับผมรูบ่า open นะครับผมถ้ารูบ่า open เนี่ยก็จะมีขนาดเล็กกว่าใบวาล์ว หนึ่งจุดห้า มิลนะครับผมแต่รูบ่าแบบที่ว่าใช้งานทั่วไป อันนี้เอาตามภาษาของผมเลยนะ ผมใช้อยู่สองมิลนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้วาล์วเท่าไหร่วาล์วยี่สิบห้าจุดสี่รูบ่าแบบ open คือขยายรูบ่าได้เยอะ มันก็ควรจะจะได้ประมาณยี่สิบสามจุดสี่ก็คือเล็กกว่าวาล์วสองมิล เล็กกว่าวาล์วสองมิลเผื่อพื้นที่หน้าสี่สิบห้านะครับผมให้หน้าสี่สิบห้ามันได้นั่งข้างละมิลอย่างเงี้ยก็กำลังโอเคไปทีนี้งั้นมาดูรูบ่าเดิมๆขอให้มาเท่าไหร่นะครับ มันจะมีทั้งการ taper นะครับ taper คือบางทีรูบ่าบางทีมันจะเฉียงมาใหญ่ตรงนี้ แต่ฐานเล็กใช่ไหมแต่เดี๋ยวเราจะเอาที่ฐานเลย วัดเอาจากทางออกที่ฐานมาเลยเริ่มยี่สิบสองจุดสามนะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองแทงเข้าไปใหม่ดิเนี่ยประมาณยี่สิบสองจุดสองอ่ะลงมาอีกคือยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองครับ เพราะฉะนั้นรูบ่าไอดีเนี่ยขยายได้อีกหนึ่งมิลเลยนะผมหนึ่งมิลนะครับอ่าส่วนไอเสียเท่าไหร่ ส่วนไอเสียเท่าไหร่ ถามว่าขยายได้อีกหนึ่งมิล คือระยะใช้งาน แต่ระยะที่ open เลยก็หนึ่งมิลครึ่งใช่ไหมล่ะ อ่า ทีนี้ ปึ๊บ ยี่ อ่ะ ยี่สิบจุดเก้าเจ็ด อ่ะ ตีเป็นยี่สิบเอ็ดเนาะ ตีเป็นยี่สิบเอ็ด อ่า ยี่สิบเอ็ด ถ้ารูบ่า open แบบที่เน้นใช้งาน เอาเรียกว่า open แบบเน้นใช้งานเนาะ วาล์วไอเสียยี่สิบเอ็ดนะครับ อ่า ยี่สิบจุดเก้า อ่ะ ตีไป ยี่สิบเอ็ด วาล์วไอเสีย open แบบเน้นใช้งานก็ต้องเป็น สิบเก้า ถูกไหมล่ะ สิบเก้าจุดศูนย์ แต่ถ้าเป็น open แบบแข่งเลยก็ สิบเก้าจุดห้า นะครับ เหลือ เหลือให้มันแบบขนาดเล็กกว่าใบวาล์ว หนึ่งจุดห้า แต่ส่วนใหญ่ผมใช้ สอง มิล โอเค มันจะ สิบเก้า หรือเปล่าอ่ะ วัดเลย ปึ้ง นี่เห็นไหม เนี่ย สิบเจ็ดจุดหก มิลเอง เอาลงไปลึกๆเลย แค่ประมาณ สิบเจ็ดจุดสี่ เห็นไหม ขยายได้อีกมิลครึ่ง รถที่ควรขยายรูบ่าไอเสียเลยนะครับ ก็คือ รถท่อหมกนะครับ ห้าสามท่อหมกวาล์วเดิมนี่ต้องขยายครับ ขยายแล้ววิ่งดีกว่าเดิม เยอะนะครับผม ขยายแล้ววิ่งดีกว่าเดิมเยอะ สำหรับขั้นตอนในการขยายก็คือเราจะทำการคว้านขยายมันเฉยๆนะครับ คว้านขยายมันไปเลย โดยที่ หน้า สี่สิบห้า องศาเราจะไม่ปาดใหม่ เราไม่ไปแตะต้องมัน มันจะได้หน้า สี่สิบห้า องศาเดิม เพราะว่าถ้าเราไปปาดหน้า สี่สิบห้า องศาเวลาวางวาล์วแบบนี้ ตำแหน่งที่วาล์วเดิมๆมันลอยอยู่ประมาณนี้ มันจะต่ำลงนะครับผม เพราะฉะนั้นผมไม่อยากให้มันต่ำลง และมันไม่มีความจำเป็นต้องไปปาดเพราะว่ามันเป็นฝาใหม่ใช่ไหมล่ะ แต่ถ้าเป็นฝาเก่าเขาใช้มาแล้วมันมีอาการรั่ว มีอะไรเขาส่งมาให้เราขยายรูบ่า เราก็จะเก็บหน้า สี่สิบห้า ให้พร้อม นี่ครับ อย่างเช่นตัวนี้เวฟร้อยเนี่ยเห็นไหมฝาเวฟร้อย เนี่ย เวลาผมขยายรูบ่า อันนี้วาล์วกี่มิลเอ่ย ดูเลย วาล์วยี่สิบสามนะครับ รูบ่าผมก็ นี่ ยี่สิบเก้า หก ยี่สิบเอ็ด ประมาณเนี้ยครับผม ก็คือผมทำการขยายเลยในหน้า สี่สิบห้า เดิมของมัน อันนี้คือขยายมาตรงนี้ แล้วก็ taper ปีเนียม โอเคครับเพื่อนๆ งั้นเดี๋ยวผมขยายให้ดู หนึ่งฝาแล้วกันนะ เอาเฉพาะ ไอ ดี ก็ได้เนาะ โอเค สำหรับการสาธิตการคว้านขยายรูบ่านะครับ ผมก็จะใช้เจ้าเครื่องทำฝาของผมก็คือเจ้า Aponi นะครับผม Aponi พี ห้าสิบ นะครับ สำหรับค่าตัวเจ้าเครื่องนี้ก็อยู่ประมาณ หกแสนห้าหมื่น บาทนะครับ หลายคนคงคิดว่าแพงก็ต้องแพงนะครับ ถ้าเราจะทำงานดีๆออกมาให้ลูกค้าและได้ตัวเลขแม่นยำ ไป ไปดูกัน อ่า ขั้นตอนแรกคือผมก็จะเอาวาล์วออกมานะครับ ฝาเดิมก็โมได้ วาล์วเดิมก็ซิ่งได้นะครับ ทีนี้ผมแนะนำทริคนะครับ สำหรับน้องๆ สำหรับน้องๆ ที่ไม่ได้มีเครื่องอย่างนี้ มีแค่ดอกแยงอยากขยายรูบ่า ได้ไหม ได้ครับ ก็ขอแค่มือนิ่งๆนะครับผม แยงมันทิ้งไปเลย แต่อย่าแยงให้โดนหน้า สี่สิบห้า องศานะครับผม อย่าแยงให้โดน หรือว่าโดนข้างใต้นิดหน่อยก็ยัง ก็ยังพอไหวนะ แต่คืออย่าไปโดนเต็มเต็มหน้า หรือว่าถ้าอยากจะได้งานเนียนๆก็เอาให้เราทำเลยครับผม หรือใกล้ๆบ้านร้านไหนทำได้ก็อุดหนุนเพื่อนๆพี่ๆช่างได้นะครับ ปึ๊บ อันนี้คือตัวหาศูนย์นะครับผม เราต้อง หาศูนย์แบบคร่าวๆก่อนนะครับ ตัวนี้จะเป็นระดับน้ำ ให้เราดูศูนย์กลางนะครับ นี่ หรือ โอเค ได้ศูนย์แล้ว ได้ศูนย์แล้วคือน้ำมาอยู่ในวงนี้เนาะ สำหรับเจ้าเครื่องอะโคนี่เนี่ย มันจะดี ตรงที่ว่ามันหาศูนย์ได้ รวดเร็ว ว่องไวแล้วก็แม่นยำ มากๆนะครับ อ่า สำหรับเจ้าแกนคาร์บายตัวนี้ ราคา สามพัน กว่านะครับ หักได้ ตอนหัดใช้เครื่องแรกผมหักประจำนะครับผมหักประจำ โอเค งั้นเราจะเสียบแกนคาร์บายตัวนี้ เพื่อทำการหาศูนย์นะครับ หาศูนย์ ไป เนี่ยครับ ปลดลม ปึ๊บ อ่า เลื่อนมาครับผม เสียบแกนเข้าศูนย์ อ่า ปึ๊บ หมุน อ้าว ยังไม่ได้เปิดไฟ เปิดสวิตช์ก่อน อ่ะ หมุนแล้วครับผม หมุน อันนี้เสียงปั๊มลมนะ รบกวนนิดนึง ปั๊มใหญ่แล้วก็แรงมาก โอเค อันนี้ผมปล่อยให้มันหาศูนย์ครับ ผมก็จะกดปล่อย อันนี้ปล่อยล็อกหัว ปล่อยล็อกบอลเพื่อหาศูนย์ ตอนนี้เครื่องกำลังหาศูนย์อยู่ หนึ่ง สอง สาม ล็อกหัวเครื่อง อ่า หนึ่ง สอง สาม ล็อกบอล นี่ครับ เครื่องมือดีๆมันก็ทำงานได้ไว ตอนนี้หาศูนย์เสร็จเรียบร้อยแล้ว นี่ เป็นไงบ้าง พอหลังจากหาศูนย์เสร็จผมก็จะเอา มีดนะครับ มาค่อยๆคว้าน ขยายรูบ่านะครับผม อันนี้เป็นมีดตรงๆนะครับ ตรงๆ ซึ่งจะทำการคว้านเข้าไป เวลาวัดมันวัดยากไหม มันก็วัดไม่ยากนะครับ ผมก็จะ วางมีดอยู่ในตำแหน่งที่ว่ามันอยู่ใต้หน้าสี่สิบห้าองศา นะครับผม นี่ นี่ ล็อกมีด แล้วก็ลองกดดูนะครับ เพราะว่าบ่าเดิมมันจะเป็นแบบเท taper นะครับผม เนี่ย อ่า โอเค ปึ๊บ หมุนเครื่องนะครับ ค่อยๆหมุนนะครับ ค่อยๆกินมันแข็ง โอ้โห อันนี้ กินสูงขึ้นมานิดนึง เนาะ อาจจะเกินยี่สิบเอ็ดนะเนี่ย แต่เดี๋ยวเราวัดดูก่อน เอา ขีดสี่ท่า ยี่สิบสามจุดสอง ยี่สิบสามจุดสอง เอา วาล์วเท่าไหร่ ยี่สิบห้าจุดสี่ ยี่สิบห้าจุดสี่ ถ้าบ่าเล็กกว่าสองมิลต้องเท่าไหร่ ยี่สิบสามจุดสี่เนาะ อ่า เดี๋ยวขอเก็บวาล์วก่อนนะครับ ยี่สิบสามจุดสี่ พูดผิดนะครับ ไม่ใช่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ยี่สิบสามจุดสี่ เพราะว่า ขนาดวาล์ว ยี่สิบห้าจุดสี่ แปด เราจะต้องเอาให้มันน้อยกว่าขนาดวาล์วสองมิล ยี่สิบห้าจุดสี่ เอาตัวเลขกลมๆก็เหลือ ยี่สิบสามจุดสี่ อ่า เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมวัดใหม่เลย ยี่สิบสามจุดสาม ประมาณนี้ ไม่ต้องแม่นมากนะครับ เอาประมาณนี้ โอเคครับผม ผมเริ่มคว้านแล้วนะ ปึ๊บ อ่า ขอวัดอีกรอบ ขอวัดอีกรอบ ปึ๊บ โอ้โห ยี่สิบสาม ได้แล้วนะครับ เพื่อนๆ นี่ ยี่สิบสามจุดสาม แล้วครับ อีกจุดหนึ่งถามว่าเราต้องไปเก็บเผื่อไหม ไม่ต้องแล้ว นะครับ แค่นี้ก็เยอะแล้วนะครับผม หรือว่าใครอยากจะเก็บเผื่อผมก็ทำให้ได้ครับผม จะเอาเป๊ะๆเลยก็ได้ นี่ครับ อ่ะ มาดูใกล้ๆไหมครับ ท่านช่างเรียว อ่า เห็นไหมครับ เห็นไหม นี่ เดี๋ยวผมจะลองยกมีดขึ้นให้แป๊บหนึ่งนะครับ เพื่อให้ทุกคนเห็นว่าบ่าเดิมที่คว้านออกไปมันหนาขนาดไหน อ่ะ อ้อมมาดูฝั่งนี้ครับผม อ่า อ้อม อ้อมมาดูฝั่งนี้เลย อ่า เห็นไหมครับ นี่ บ่าเดิมที่คว้านออกไปเนี่ยครับ เห็นไหม ค่อนข้างหนานะครับ เพราะฉะนั้น ฝาเดิมก็โมได้นะครับ โมขยายรูบ่าได้ ใบวาล์วเท่าเดิมนะครับผม อ่า อ่า โอเคครับ ทำง่ายๆ แป๊บเดียวก็เสร็จ เดี๋ยวขออนุญาตเป่าหน่อย ทำได้ง่ายมากครับผม เครื่องมือดีนะครับผม ค่อนข้างจะทำไวแล้วก็ ให้ความแม่นยำ สูง ปึ๊บ ยี่สิบสามจุดสองเก้า ฮะ จะตีเป็น ยี่สิบสามจุดสาม ก็ได้นะครับ เพราะว่ามันจุดหลังนิดเดียว หรือว่าเพื่อนๆอยากจะกินเพิ่มอีกสักแบบ จุดหนึ่ง หรือว่าจะกินให้มันเยอะอะ เพราะว่าอันนี้มัน ยี่สิบห้าจุดสี่หก ใช่ไหม ก็ย่อมได้ครับผม ก็ ทำการขยับใบมีดนิดหน่อย อ่า อันนี้ก็จะเยอะ เยอะไปนิดนึง เราก็ต้องค่อยๆปรับมีดนะครับผม เพราะบางทีหน่วยมันเล็กนะครับ จะกะเอา โอเคนะครับ ขยายเป็นเท่าไหร่ นี่รู้สึกว่ากินเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่ะ ยี่สิบสามจุดห้าแปด ก็เลยมานิดนึง แต่ก็ยังได้อยู่นะครับผม ยี่สิบสามจุดห้าแปด เพราะว่าถ้าเอา limit จริงๆแล้วก็ มันจะได้ limit ของมันเลยนะครับ แบบเต็มที่เลยอ่ะ ยี่สิบห้าจุดสี่ ก็เล็กกว่า หนึ่งจุดห้า ก็ได้ประมาณ ยี่สิบสามจุดเก้า นะครับ ยี่สิบสามจุดเก้า นะครับ อันนี้ยังได้อยู่นะครับผม นะครับ ว่าโอเคเรียบร้อย เดี๋ยวเป่าลมก่อน เรียบร้อยแล้วครับผม ก็สำหรับเจ้าฝาเดิมเนี่ยหน้าสี่ห้ามันยังเหลือเยอะเลยเห็นไหม เนี่ยหน้าสี่ห้าหน้าสัมผัสของวาล์วยังเหลือเยอะ ตอนนี้เราก็ได้ขยายรูบ่าเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ผมยังไม่ได้เอามีดโค้งมากินนะครับผม ถ้าผมเอามีดโค้งมากินเนี่ย ก็จะได้ได้องศาอีกองศาหนึ่ง อ่ะทีนี้ปึ๊บวาง หน้าสี่ห้าเดิมๆวาล์วอยู่ตำแหน่งสูง ขยายออกไปเยอะขนาดไหนก็ดูจากนี่นะครับ ที่ผมยังไม่เอามีดโค้งมากินเพราะอยากจะให้เห็น เห็นไหม รูบ่าเดิมขยายได้มากนะครับผมขยายได้มาก เพราะฉะนั้น เวลา modify เรามีการขยายรูบ่าเดิมก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับ หน้าตัดวาล์วเนี่ยใหญ่ขึ้น คือหน้าตัดวาล์วไม่ได้ใหญ่ขึ้นหรอกรูบ่าวาล์วใหญ่ขึ้น ไอ้หน้าตัดวาล์วเนี่ยเท่าเดิม แต่เมื่อรูบ่าใหญ่ขึ้น สามารถที่จะปล่อยไอดีเข้ามาได้มากขึ้น พอขยายไอ้รูบ่าไอเสียเสร็จ รูบ่าไอเสียใหญ่ขึ้น ก็สามารถที่จะคายได้มากขึ้น โอเค แต่ในการขยายรูบ่าเนี่ย หลายๆคนถ้าขยายแล้ว มันเหมือนการทำรถที่วาล์วใหญ่ขึ้นอ่ะกำลังอัดก็ต้องให้มันมากขึ้นนะครับผมกำลังอัดก็ต้องให้มันมากขึ้น แล้วก็ในเรื่องของพวกแคมก็ต้อง ปรับให้มันพอดีนะครับ อย่างเช่นเราใช้วาล์วเดิม เราใช้แคมองศาที่เปิดแบบค่อนข้างเยอะมากๆ เพื่อให้วาล์วเดิมคลายไหว พอเราขยายรูบ่าขยายอะไรแล้วเนี่ย เราก็อาจจะต้องลดลงมานิดนึงนะครับ เพราะว่ามันมีประสิทธิภาพในการ คลายมากขึ้นนะครับ อ่า พอหลังจากเสร็จทุกฝาผมก็จะทำการ เนี่ยครับ เช็คนะครับผม นี่โอ้โห เช็ค vacuum นะครับ นี่ โอเค เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูใหม่ ไอ้เจ้า vacuum เนี่ย พอกดปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมผมขอดูนะ กดปุ๊บอ่ะแล้วค่อยดูที่หน้าไมล์นะ กดปุ๊บผมเอานิ้วอุดปุ๊บนี่เห็นไหมเข็มไมล์จะตีเลย ก็คือว่าไม่มีอากาศรั่วไหลเนาะ เนี่ยเข็มตีลงนี่ อ่ะเดี๋ยวเพราะฉะนั้นผมจะเอานี่นะครับ มาอุดไว้ที่ฝานะครับผมเพื่อเป็นการเช็ค ไอ ดี อ่ะมาดูเข็มไมล์นะครับผม บ่าเดิมนี่เป๊ะมากเลย เห็นไหมครับ เนี่ย อ่ะเพื่อนๆมาดูตรงนี้เดี๋ยวดึงออกให้ดู นี่ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์นะครับ ไม่มากก็น้อยก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผมบางคนรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดเผื่อน้องๆที่ยังไม่รู้ก็เอาไว้เป็นแนวทางในการแต่งและ modify รถ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม